โรงเรียนเราสร้าง
เฮ้ยเหม็นอะไร
เป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่น่าจะเป็นอะไร
เราปวดท้องเราอยากเข้าห้องน้ำแต่ว่าเราไม่อยากเข้าห้องน้ำโรงเรียนเพราะว่าไม่สะอาด
นี่ไม่รู้อะไรซะแล้ว ห้องน้ำโรงเรียนเราอ่ะปรับปรุงใหม่ สะอาดน่าใช้มากเลย
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่เยี่ยมอย่างนี้เลย
ไปเดี๋ยวเราพาไปเข้า
ไปกันเถอะเราไม่ไหวแล้ว
ในห้องน้ำของพวกเราโดยมีการปรับปรุงยึด5 สอหลักดังนี้
โอ๊ยไม่ไหวแล้วขอไปเข้าก่อน
สอที่หนึ่งสะอาด
โรงเรียนของเรามีการจัดแบ่งเวรทำความสะอาดห้องน้ำทุกวันให้สะอาดถูกสุขลักษณะ
สอที่สองสะดวก
ห้องน้ำของเรามีความสะดวกสบายเพราะมีทั้งแบบชักโครกและแบบนั่งพื้นให้เลือกใช้และมีการจัดวางสิ่งของต่างๆให้เป็นระเบียบเพื่อความสะดวกและความปลอดภัย
สอที่สามสบายลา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 
มีการจัดบรรยากาศห้องน้ำให้รู้สึกสบายอยู่ใกล้อาคารเรียนของแต่ละช่วงชั้นมีระบบน้ำประปาไฟฟ้าไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอกให้เพียงพอและปลอดภัย
ที่สี่สุขลักษณะ
มีการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้และรักษามาตรฐานตามกรมอนามัยเพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการ
สอที่ห้าสวยงาม
มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อยและเกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ
นีน่าเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมเข้านานจัง ช่างสบายจริงๆห้องน้ำโรงเรียนเธอ
แน่นอนอยู่แล้วห้องน้ำที่โรงเรียนเราสะอาดถูกสุขลักษณะสวยงามและมีห้องแยกชายหญิงอีกด้วย
และผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาดีมีความสุขอีกด้วย ไปเราจะพาไปดู
Let's go
นี่ไงห้องน้ำที่โรงเรียนเราผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาดีมีความสุข Happy Toilet
ว้าวว้าวว้าวห้องน้ำโรงเรียนเธอสุดยอดมากเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เย้
ทำอะไรกันเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรกันครับ
มาเยี่ยมชมห้องน้ำโรงเรียนค่ะ
ห้องน้ำสะอาดดีไหมครับ
สะอาดน่าใช้มากค่ะ
สะอาดถือว่าวันผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาดีมีความสุข มาเยี่ยมกันบ่อยๆนะ ครูไปแล้วไปทำงาน